ไปซื้อของมาค่ะทุกคนเตรียมไว้ทำอาหารพรุ่งนี้ ปาร์ตี้วันเกิดใคร วันเกิดที่หนึ่งเองค่ะเดี๋ยวหนึ่งเอาให้ดูว่า หมดไป 4,000 กว่าบาทเนี่ยได้อะไรมาเอา <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้ไปซื้อของมานะคะเตรียมที่จะทำกับข้าวเนาะวันนี้หนึ่งจะทำป๊อปเปี๊ยะไว้หั่นผักไว้นะคะแล้วก็ เตรียมทำซุปไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้มตุ๋นวันนี้เลยนะคะจะมีซุปเนื้อนะคะก็คือจะได้แบบทานพรุ่งนี้เนาะแบบไปเปื่อยเนาะหนึ่งซื้อของมาเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าหมดเงินไปประมาณ 4,000 นิดๆนะคะว่าได้อะไรมาบ้างซื้อไก่อันนี้ไก่เป็นแพ็คใหญ่เนาะแพ็คนี้1กิโลกรัมนะคะทุกคนที่จริงมันจะอยู่ที่ราคาอยู่ที่6ยูโร79เซนต์พอดีมันโปรโมชั่นนะคะก็จะเป็นสัปดาห์ของที่เนี่ยจะมีแบบ มีเหมือนกับส่งมาที่บ้านเหมือนแมคโครโลตัสเหมือน ไบโบชัวเนาะจะมีว่าอันนี้ลดราคาสัปดาห์นี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าหนึ่งไม่ได้ดูในโต้แต่พอดีไปเจอพอดีเลยนะคะเพราะว่าวันอังคารที่แล้วอ่ะหนึ่ง สอน เราก็ไปเจอว่าไก่สัปดาห์นี้มันลดราคาเนี่ยนะคะอันนี้แพ็คหนึ่งกิโลก็ประมาณ อันนี้จะอยู่ประมาณ250 บาทนะ ถ้าราคาเต็มๆเนาะอันนี้มันเหลือ5ยูโรนิดๆก็จะประมาณ200เกือบ200ไหม5ยูโร49 200 200นิดๆนะคะไม่ถึงกับ ราคาเต็มเนาะซื้อมา2แพ็คเลยเดี๋ยวทำไก่สเต๊ะด้วยนะคะแล้วก็มี เนื้อนี้ซื้อจากเลเวอร์นะคะเป็นเนื้อหมูเนื้ออะไรเนี่ยจะมีเลเวอร์แล้วก็เอดิคาที่แถวบ้านนะที่แบบขายสดๆนะคะที่เขาแบบ ค่าวันต่อวันเนาะแล้วเขาจะ ยืนขายแล้วมันจะเป็นช่องตู้กระจกเหมือนกับเราไปซื้อเค้กกันทุกคนแต่ข้างในตู้กระจกมันจะเย็นนะคะเขาจะแช่เย็นแล้วก็ สะอาดสะอาดเนาะเวลาแบบ เราไปซื้อเราก็ยืนแล้วก็ชี้นะคะอันนี้เป็น เนื้อสำหรับต้มซุปต้มอะไรนะ ต้ม <laughs> บ้านเราต้มอหย่างล่ะโอ้ยนึกบ่ออกเนี่ย อันนี้อยู่ที่ มันลดราคาเหมือนกันนะทุกคนเนี่ยเหลือ อันนี้1กิโลนะคะ1กิโลอยู่ที่6ยูโร58 6ยูโร58เดี๋ยวนะหนึ่งคูณแป๊บนึง6ยูโร58 6.58 คูณ 38 นี่ 250 บาทเนี่ยทุกคน 250 บาท แล้วมันมีกระดูกด้วยนะ เนื้อไม่เยอะเลย กระดูกหนักกระดูก อันนี้เนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูอยู่ที่ประมาณ 250 เหมือนกัน ประมาณ 260 บาท อันนี้จะ 1 กิโล 1 กิโลนิดๆ 1 กิโล 2 ขีด นี่ 200 ประมาณ 250 260 บาท หนึ่งเอาให้ดูแล้วหนึ่งก็จะค่อยๆเก็บทยอยเก็บอันนี้ทิชชู่ สำหรับห้องครัวอะไรเงี้ยเนาะทิชชู่ เสร็จหนูทำความสะอาดนะคะ ก็อันนี้ 1 ยูโร 79 เซนต์ ประมาณ 70 บาท ประมาณ 70 บาท เดี๋ยวนะ 1.79 จำราคาผิดไหม 68 บาท นี่ 68 บาท ก็อยู่เอาไว้ในครัวเนี่ยนะคะไหนก็จะตั้งไว้อย่างเงี้ย แล้วก็มีผักช้อยเนี่ย นี่ ผักราคาเท่ากับทิชชู่เลย 68 บาท นี่1ยูโร 99 ประมาณ 70 บาท นี่ดูผักช้อย มีอยู่ 4 3 ต้นเอง ดูค่ะ ถั่วงอกอันนี้ นี่ 1 ยูโร 38 บาทนะคะ ถั่วงอกก็มีที่เลเวอร์นะ อันนี้ ปูอัด เดี๋ยวจะเอามายำนะคะ ปูอัด อันนี้ 1 ยูโร 99 ประมาณ 70 บาท ปูอัด นี่ก็น้ำตาลก้อน ขึ้นมา 10 เซน แต่ก่อน 89 ตอนนี้ 99 เซน อยู่ที่ประมาณ 38 บาทนะคะ น้ำตาลก้อน ได้เยอะอยู่ ได้เยอะอยู่ อันนี้นายช่างชอบมาก นูตพรี เหมือนกับ ที่ทาขนมปังช็อกโกแลตเนาะผสมถั่วเหมือนกับนูเทลล่านะคะ แต่นายช่างได้ชอบยี่ห้อเนี้ย อันนี้ก็ประมาณ 70 บาทได้1ยูโร 99 ถั่วตัดก็มีนะ นี่ถั่วตัดเหมือนบ้านเราแหละ ที่เหมือนมีอยู่ที่เลเวอร์แล้วก็เอดิค่านะคะ ก็มีแบบห่อใหญ่เนี่ยเนาะ อันนี้1ยูโร 29 เซนต์มีอยู่ เดี๋ยวนะ มีอยู่สามอันข้างในนะคะ1ยูโร 29 เซนต์ก็ประมาณ 38 เดี๋ยวนะ 1.29 คูณก่อน 1.29 คูณ 38 49 บาท โอ้ยคิดฮอดอันขอนแก่นเด้ขอนแก่นเนาะอันขนมถั่วตัดขอนแก่นเด้อค่ะเด้อกะหล่ำปลีนะคะ เป็นสปริตคูลนะ แล้วก็ อันนี้จะซื้อที่เนตโต้นะ 199อ่ะประมาณ 70 บาท เดี๋ยวหนึ่งคูณดูดิว่า 1.99 1.99 คูณ 38 75 บาททุกคนนี่ บางร้านก็จะขายเป็นกิโลนะคะ เขียนไว้ บางร้านจะขายเป็น Stück Stück ก็คือหนึ่งอันเนี่ยหนึ่งหัวเนี่ย นี่ชมันหนึ่งจะเอามาทำ ชีสเค้ก <laughs> ทำเค้กสักหน่อย นะคะ ก็เนี่ยได้นี่ radish radish หยุมหยุมละ20 บาท <laughs> หยุมละ20 บาทประมาณนี้ดู radish มะเขือเทศ อันนี้ 99 เซนต์มันลดราคา ประมาณ 38 บาทเนาะตี37 37 บาท อันนี้แครอท1กิโลนะคะ เท่าไหร่นะ 99 เซนต์หรอ 38 บาทเนาะ ประมาณนี้ บางที อันนี้ Zitrone นะคะ
Makeup.
Möchtest du haben? อีกเข้ามา <laughs> อันนี้ 89 เซนที่เลเวอร์ใช่ไหม ประมาณ 30 89 เซนคูณ โอ้ย เดี๋ยวนะ 38 คูณ 89 33 บาท สี่ลูก นี่ มะนาวเหลือง Zitrone ไล่ไปรีบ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 ทุกนี่ไก่ ไก่เหมือนไก่ยอเลยค่ะ เป็นแบบเหมือนไส้กรอกไก่นะคะ แต่มันเหมือน ไส้กรอกไก่แหละ แล้วก็หนิงชอบเอามาทอดนะคะ แบบอร่อยมาก มันจะทอดเสร็จแล้วมันเหมือนหมูยอนะคะ อร่อย อร่อยมากเลย อันนี้1ยูโร99เนาะ แต่ก่อน1ยูโร59เองอะขึ้นมาตั้ง40เซนต์ ก็อยู่ที่ประมาณ โอ้ ลืมอีกแล้วประมาณ75บาท แล้วก็จะมีเนย เอามาทำเค้กนะคะ เนยก็อยู่ที่อันนี้1ยูโร59เนยเกือบ เดี๋ยวนะ หนึ่งเดี๋ยว คูณก่อนซึ่ง1.59คูณ38 60 บาทนะคะ มาม่ายำยำซองละ45 45เซน45เซนเดี๋ยวนะ38 17 บาท <laughs> ซองละ17บาททุกคน นิงก็ตุนแหละนิงซื้อมานิงมีอยู่ในตู้อยู่นะคะนิงก็ซื้อมา มะม่วงลูกละ38บาท1ยูโรนิดนิด1ยูโร10เซนหรือเปล่าที่เลเวอร์นะคะนี่ เดี๋ยวมาปอก ซื้อมาไว้แล้วแหละก่อนหน้านี้สองลูกก็เลยซื้อมาอีกนะคะ ก่อนน้ำตาลอันนี้น้ำตาล ประมาณ30 30กว่าบาท นี่1กิโลน้ำตาล แตงกวา ช่วงนี้แตงกวาแพงมาก แตงกวาพวกผักอะไรเนี่ยหน้าหนาว นี่จะชอบซื้อเวลาที่มัน Angebot นะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ Angebot หรอกเนี่ย แตงกวาลูกละ38เดี๋ยวนะ มัน99เซนนะก็ประมาณ38บาทนะ แตงกวาถ้าหน้าร้อนจะถูกมากแตงกวาก็ลูกละ30 เซน ประมาณ10 กว่าบาทนิดๆอะไรเงี้ยนะคะมันก็ลูกใหญ่เนาะ ตรงเนี้ยโอ้โห แตงกวายังแพงอะ อะไรอีก นี่ โคราบีเอามาตับส้มตำนะคะแทนมะละกอ หามะละกออยู่เลเวอร์ก็มีแหละแต่มันสุกทุกคนข้างนอกมันเขียวข้างในมันสุกนี่ไม่อยาก <laughs> เคยแบบเฮ้ยมันแบบ หลงกล เธอแล้วก็คือแบบเฮ้ยมันอาจจะสุกไม่สุกก็ได้แต่ก็พอซื้อมาข้างนอกเขียวข้างในสุกจ้า แบบผิดหวังตลอดแต่ก็อยากซื้อบางที่หนิงไปเจอแล้วยังเขียวๆอยู่คือเพิ่งมาหรือยังไงก็ไม่รู้นะคะ เคยฟลุกซื้อมาแบบ อู้เขียวแบบตำส้มตำได้นะคะแต่ว่าไม่อยากไว้ใจนะบางทีเนาะส่วนใหญ่ถ้าจะไปในเมืองอีกเมืองหนึ่งนู่นนะคะถึงมีร้านอาเซียหนึ่งถึงจะได้แบบกินมะละกอตำบักฮุงน้ำเขาอันนี้โคราบี้หัวละ79 เซนเนาะหัวหนึ่งนี่ ประมาณ30 บาทหัวนึง <laughs> นี่ โอเคอะไรอีกแล้วก็มีคอปสลัดนี่นะคะ นี่ คอปสลัดไม่ได้ปลูก ช่วงนี้หน้าหนาวนะคะข้างนอกก็ปลูกผักไม่ได้เนาะนอกนั้นก็จะเป็นมีเครื่องดื่มนะคะมีเครื่องดื่มนี่ซื้อไวน์มาซื้อเซ็กมาอะไรเงี้ยนะเซ็กเป็นเครื่องดื่มนะคะไม่ใช่เซ็กซี่ ก็นี่แหละค่ะมีอะไรอีก ก็มีเดี๋ยวนะ อันนี้เป็น Coconut Milk นะคะเป็นกะทิอยู่ในกระป๋องแบบนี้นะคะ99 เซนต์นะคะที่เนตโต้นะ นี่ก็ซื้อมาไว้เผื่อแบบเราจะใช้อะไรอยู่ในตู้ก็มีแหละถ้าได้ไปเราก็ซื้อมาไว้นะคะอันนี้ก็ประมาณ38 บาทกระป๋องหนึ่ง ก็ได้เยอะอยู่ค่ะแกงทีก็ได้ เป็นหม้ออยู่นะ เราก็ผสมน้ำเอาอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะไม่ได้เป็นน้ำนะคะมันจะข้นข้างบนมันจะข้น คือแข็งตัวเลยข้างล่างจะเป็นน้ำนิดๆเราก็คน หนิงมองว่าหนิงซื้ออะไร มาอีกตรงนู้นมีไวน์ มี นิดหน่อยแค่นั้นแหละค่ะเนี่ยหมดละ 4,000 4,000 เงิน 4,000 แค่นี้ทุกคน เดี๋ยวค่อยมาดูเนาะพรุ่งนี้หนิงทำอะไรบ้างนะคะหนิงก็อยากเอามาให้ดูว่าราคาของที่นี่อะไรยังไงเนาะ แกงหน่อไม้จ้ะ มาค่ะมา หิวฮ้อนๆ ข้าวเหนียวจ้ะ เดี๋ยวกินเสร็จหนึ่งจ้ะ หั่นผัก ทำปอเปี๊ยะ ต้มซุป เพิ่มพลังก่อน หิวหิว หิวอะไร ฟักทองจากในสวนนะทุกคน เห็ดหูหนู พิษส่งแบบแห้งๆมาให้นะคะหนึ่งก็ แช่น้ำแล้วก็ ทำ อันนี้เป็นย่านางกระป๋อง หน่อไม้ก็กระป๋อง ได้กินอาหารบ้านเราเนี่ย มันมีแห้งขนาดเด้อแซ่บหลายเด้อ ว่าจะทำคลิปนั่ง ทำแล้วก็กินให้ดูทุกคนเอ้ย ไปเตรียมบ้านต่อ อร่อยมาก นัว หอมแบบข้นๆตำข้าวที่เอา แช่น้ำก่อนนึ่งจะนึ่งข้าวเหนียวเนาะ มันก็เหลือนิดนึงเอาไว้ ตำ สดอีกจะคำก่อนเด้อ สิไปแล้ว คลิปนี้มาพอแค่นี้ก่อนเนาะ ไว้เจอกันหมอพรุ่งนี้นะคะ ไว้เจอกันวันเกิดหนิง บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายเจอกัน บ๊ายบาย